สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีแถวประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมจะเรียกว่าอีเวนต์ก็ไม่ได้เนาะเป็นเทศกาลแห่งแสงเกียรติยศนะครับผมที่เขาได้ spoil มาว่าจะเปิดในวันที่ หก มิถุนายนเวลาบ่ายสองนะครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งแล้วเปิดไปที่เรียบร้อยนะครับผมลุงก็นึกว่าจะมี อ่าอีเวนต์จี้ที่มีของรางวัลเป็นแสงเกียรติยศให้ทำแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นการเข้ามาของแพ็กเกจนะครับผมแสงแห่งเกียรติยศแบบ fix เนาะก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับผมค่ามาทางคูณสองแบบ fix ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็นี่ก็ร้างแบบ fix นะครับผม เจ็ดสิบเก้า บาท นี่เรายังไม่รู้นะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ เพราะว่าลุงยังไม่ได้ไปดูในตำรามหาเวทเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับผมมีป้องกันการบังคับย้ายด้วย เจ็ดสิบเก้า บาท อันนี้ดีเลยนะเนี่ย แล้วก็ป้องกันการทาสีนะครับผม เจ็ดสิบเก้า บาทเนาะถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะก็ดีเช่นเดียวกันเอาป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ป้องกัน debuff เอามาขายแบบ fix เลยเหรอ แล้วก็แค่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะล็อกข้ามมาทางเมืองคูณนะครับผม สองสี่แปดหรอ หรือว่าดูด แปลกๆ แล้วก็ขโมย marble นะครับผม เดี๋ยวนะ ขโมย marble ของฮีมูนเลยเหรอ ตีนแมวเหรอ ไม่น่าใช่นะครับผม รูปมันหลอกลวงเราเนาะ ฟื้นฟูการ์ดนางฟ้านะครับผม เมื่อเราโดนตัดการ์ดเนาะ แล้วก็สลายการ์ดนางฟ้านะครับ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นป้องกันการโจมตีอะป้องกัน อันนี้ป้องกันอะไร ป้องกัน debuff อ๋อ อันนี้ป้องกัน debuff อันนั้นป้องกันการโจมตีนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็ที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็จะมีซูเปอร์นะครับผม ที่ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทก็คือคูณสองไปเลย แล้วก็ไปดูกันในตำรามหาเวทดีกว่านะครับผมว่า แต่ละความสามารถเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันหนอ นี่ ไอเทมเฉพาะ ไม่ใช่ ตรงนี้ต่างหากเราแต่ก็เลื่อนลงไปอันสุดท้ายนะครับผม ยิ่งมาหลังสุดก็อยู่อันสุดท้ายหลังสุดเนาะ ก็จะมีป้องกันการโจมตีนะครับผมกี่เปอร์เซ็นต์ แบบ อ๋อ โอเคแหละ มัน fix แต่สุ่มเปอร์เซ็นต์ อืม สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ดึงห้าสิบเหรอ สี่สิบ มันก็กันได้ประมาณนึงแล้วนะครับผม สลายนางฟ้าก็ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ แต่สลายการนางฟ้ามันก็แจกเป็นปกติอยู่แล้วเนาะใน login แบบ ยี่สิบแปด วันอะ อืม ฟื้นฟูนางฟ้า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ขโมย marble เมื่อถึงฝ่ายตรงข้ามแย่งชิง marble ก็คือเราตกไปหาฝ่ายตรงข้ามเหรอ อ๋อ สิบสาม สิบห้า สิบแปด อันนี้มันจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์แบบว่าเมื่อเรามาถึงฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมย marble สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ฝ่ายตรงข้ามถืออยู่เงี้ยเออมันไม่มีแสดงว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราข้ามทางเมืองคูณสองสี่แปดอ๋ออันนี้ก็ดีหน่อยนะครับผมที่มันยังมีสองสี่แปดมาให้ แต่สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เอฟเฟกต์อันตรายป้องกันสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบนะครับผมสามสิบมันก็ไม่ค่อยกันเท่าไหร่อ่ะเนาะน่าจะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเงี้ยอืมก็พอจะซื้อป้องกันห้าสีสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ จะกลัว จะป้องกันอะไรขนาดนั้นนะให้มาน้อยขนาดนั้นนะฮะ อ่าโอกาสบังคับย้ายจำกัดหนึ่งครั้งด้วย สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ อืม มีเกาล้างเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วก็ คูณสอง ยี่ฮะ เดี๋ยว คูณสองแบบฟิกคืออะไรอ่ะ เธอเพิ่มเท่าตัวก็คูณสองเฮ้ยนาย ไอสองสี่แปดมันยังดีกว่าเลยอ่ะเออนายมาให้คูณสอง อ๋อเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมายัง อ๋อเหมือนไอ้ก้อนไงเหมือนก้อนทำลายล้างอ่ะที่มันจะคูณสี่อันนี้มันคูณสอง อืม แปด โอเคความสามารถซูเปอร์นะครับผมก็จะมีแปดความสามารถอยู่ในนี้เนาะก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมาถึงตัวฉันมีโอกาสแย่ง marble อ๋อเป็นของทุกอันเหรอไม่ใช่นะครับผมมีความสามารถในการ ดึงอยู่ สามช่องหน้าหลังแล้วก็เรียกตัวละครที่อยู่ในเที่ยวรอบโลกนะครับผม ความสามารถ ปลดปลิวบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังอะไรมากที่สุดของฉัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังตัวฉันอ๋อความสามารถเด้งเหรอ ฮะเดี๋ยวนะ นี่ ราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ทำไมของมันกระจอกขนาดนี้ หวังเอาความสามารถอะไรในนี้ แปลกๆทำไม กิจกรรมนี้มันแปลกๆ แต่ที่ไม่แปลกนะครับผมเขาก็ยังมีเปิดราคาลึกลับไปที่เรียบร้อยตอนตอนเมื่อกี้ตกใจว่าเฮ้ยหมดแล้วเหรอไม่ใช่นี่เป็น flash sale นะครับผมแต่ที่น่าตกใจก็คือราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขายหมดแล้ว คุณพระคุณเจ้าช่วยมันขายกี่อันเนี่ย แล้วมีคนซื้อด้วยเหรอแล้วได้อะไรไปบ้างเนี่ยหนึ่งใน top ห้าเนี่ย นะตัวละครดีไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้น้องตัวกลางกับกรีดนะ น้องตัวกลางกับน้องตัว ตัวข้างนี้หนึ่งอัน เพราะว่าไม่โหดเลย จริงหรือเปล่าจริงแต่ที่อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะอันนี้มันก็ดีหน่อยเนาะเพราะว่า มันแค่ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมแล้วก็ได้มาสองอันเนาะเป็นตั๋วสุ่มเครื่องรางสุดฮิต ก็จะซื้อมาก็แล้วกัน ก็บ้าง โอเค ยังไม่เรียบหรอ เอา เธอมันหักตังไปแล้ว แล้วทำไมมันไม่มีนี่ไงมีละโอเคนะครับผม ก็ตกใจแหละมันขึ้นว่าการซื้อถูกยกเลิกแต่ว่ามันหักตังค์แล้วมันก็ได้ของอะเนาะ ก็ได้ของก็ได้นะ ดูหน่อย ตาเอลีลานะครับผม อืม อีกอันหนึ่งอะ อืมลีลาลีลาละ โอ้ สมกับราคา ยี่สิบเก้าบาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมมันหักไปประมาณสามสิบกว่าๆนี่ ก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะก็อุดหนุนกันไปนะครับผมลุงก็หากินกับเขาส่วนเขาก็ไม่ให้อะไรลุงเลยนะครับผมมันก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผมมีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นคนดีก็ต้อง ดูช่องอเล็กแซงครับ ไปละ <laughs> จุ๊บจุ๊บ